ค่ะ กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ อัดคลิปจบแล้ว ปรากฏว่าบ่บันทึกให้พี่น้องค่ะ อากาศมันร้อนหรือจั่งใดเนาะค่ะ โทรศัพท์ก็ร้อนก็รวนเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแอดอัดแต่เช้ามานี่มันหลายคลิปเกินโทรศัพท์ก็เลยร้อนค่ะพี่น้องนะคะ หลายคลิปแล้วแอดจะเว้นวรรคจะพักไว้หลังจากคลิปนี้แล้วเนาะค่ะ เพราะว่ามันร้อนลาวพัฒนาก็ต้องพักไว้จักจักคราวก่อนนะคะ เพราะว่าแอดเฮ็ดไว้แล้วนะคะ แอดว่าจะเฮ็ดให้มันแล้วนะคะ จะได้เข้าไปเฮ็ดธุระในบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ต้องใช้เวลาอีกนะคะ เพราะว่าคลิปเพิ่นก็ใช้เวลาเนาะค่ะพี่น้องคะก็ต้องขออภัยเด้อค่ะเด้อ เห็นใจแอดนำแน่เนาะค่ะเนาะค่ะ แนวทางดีๆแอดมีให้ทุกมื้อนะคะกะกะบวกดวงนำอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะแอดก็อยากให้ได้โชคได้ลาภเด้อค่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะก็ให้ได้โชคสุผู้สุคนเด้อค่ะ ทักทายกันได้เด้อค่ะพี่น้องนะคะสำหรับสมาชิกพี่น้อง เอฟ ซี นะคะใกล้บ้าน ที่เขามาหาแอดอยู่ในบ้านหลังเก่าเด้อค่ะ หลังในบ้านบ่เห็นกะแอดบ่ได้อยู่พุ่นแล้วเด้อค่ะ แอดอยู่ทุ่งนานะคะก็ให้ออกมาพี่เด้อค่ะพี่น้องคะออกมาพี่หลังแรกก่อนจะเข้าบ้านป่าย่างเนาะค่ะ ค่ะ แอดจะอยู่หน้าโรงเรียนเลยนะคะ หลังแรกนะคะ พี่น้องจะเห็นอยู่ดอกค่ะนะคะ แอดจะนั่งอยู่หน้าบ้านตลอดเลยนะคะกะกะบ่ตลอดกะส่วนใหญ่จะอยู่หน้าบ้านค่ะ แอดจะไปเฮ็ดเลขอยู่หั้นนะคะกะให้ออกมาพี่แอดจะเขียนแอดบ่แม่นจะดอกลูกสาวเอาเบอร์โทรห้อยไว้หน้าบ้านแล้วนะคะ โทรหาแอดก่อนจั่งมาก็ได้เด้อค่ะนะคะ เพราะว่าบางคนมาแล้วเพิ่นว่าเอิ้นก็บ่มีผู้ปาก <laughs> แอดบ่ได้อยู่เด้อค่ะ พี่น้องต้องกราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยเด้อค่ะ แอดมาอยู่นานะคะ อันบ่มีผู้ปากเรือนข้างๆมื้อเพิ่นมาก็บ่มีผู้อยู่เนาะค่ะ ก็เลยบ่ได้ถามไผประมาณนั้นเนาะแอดคิดว่าเนาะค่ะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเนาะค่ะเนาะค่ะสำหรับแนวทางแอดจะมีห้านะอ่าสามน้อยมัดรวมนะคะ แล้วก็ลาวพัฒนา แล้วก็รัฐบาลไทยนะคะสำหรับรัฐบาลไทยแอดจะไปอ่าของออมสินทุกงวดเลยเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ผู้ใดเคยได้เพิ่นเขาเพิ่นเพิ่นจะเอาไปแทงออมสินก่อนเพิ่นว่าเพิ่นได้ทุกงวดค่ะ ดีใจนำเด้อค่ะพี่น้องอ่าสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่จากเห็นก็คือพี่น้องได้โชคนะคะได้เงินนะคะก็ให้เอาไปกิมไว้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะนะคะก็ดีใจนำค่ะ ดีใจนำพี่น้องหลายๆนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นตามของออมสินทุกงวดเลยเพิ่นว่านะคะก็ดีใจนำค่ะ พี่น้องดีใจนำงวดที่แล้วก็เข้าศูนย์ห้ากับหกแปดแปดหกนะคะ นะคะ ก็ดีใจนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปเบิ่งสถิติของหมู่บ้านของน้องตานะคะ ของน้องตาหมู่บ้านว่างเด่นอยู่ที่ สามกับแปดเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามกับแปด น้อยแรกหลุดเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าผลจะอยู่ที่ เจ็ดห้าหนึ่งห้าศูนย์เนาะค่ะ หลุด เก้าหกหนึ่งห้าหกค่ะรู้สึกว่า ห้ากับหนึ่งจะเหมาของหมู่บ้านเนาะค่ะของอ่าปกติกับพิเศษเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องมีกำไรแน่นอนค่ะหมู่บ้านนะคะดีใจนำเด้อค่ะ ส่วน วี ไอ พี ของน้องตาไปเข่าสามสามหกแปดศูนย์ค่ะไปเหมาบนรางอยู่พุ่นเด่นนะคะจับคู่ได้อยู่ที่ สามหกตรงๆค่ะพี่น้องนะคะสามหกตรงๆเนาะค่ะเนาะ ค่ะผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะนะคะเช้านี้เว้าหลายลมเข้าท้องแล้วพี่น้องนะคะแอดยังบ่กินข้าวเช้าเลยค่ะเพราะว่าแอดอยากเร่งลง อ่าแนวทางให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ ก็เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็ให้พี่ให้น้องได้โชคได้ลาภนะคะ ให้ได้เงินได้คำเนาะค่ะอ่าทุกครอบครัวก็มีปัญหานำการเงินก็หลายอยู่ค่ะรวมทั้งตัวแอดนำเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เงินหายากค่ะพี่น้องทุกมื้อนี้ หายากภาระเพิ่มขึ้นนะคะ เพิ่นสำรวจหนี้ครัวเรือนนะคะพี่น้องรู้สึกว่า ตกมาปีนี้ยอดสูงพอสมควรนะคะพี่น้องนะคะก็จะมองเห็นนะคะแค่เดินบ้านเฮาก็ซ้ำนี่เนาะพี่น้อง ข้างนอกผู้หนักก็เฮาก็มีพี่น้องผู้เบาก็เฮาก็มีนะคะ ผู้หนักก็มีก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้พี่ให้น้องเด้อค่ะ สู้ๆเด้อค่ะพี่น้องอยู่ไสก็สู้คือกันค่ะอยู่เดินบ้านก็สู้แบบหนึ่งออกนอกบ้านไปก็ไปสู้อีกแบบหนึ่งค่ะ ก็ขอให้พ้อกัลยาณมิตรที่ดีเด้อค่ะ ซอยเหลือเจือจุนกันนะคะพี่น้องค่ะ ซอยกันเด้อค่ะพี่น้องอย่าถิ่มอย่าปากันอย่าให้ความสัมพันธ์ฉันพี่น้องแม่นบ่ว่าอ่าบ่แม่นพี่แม่นน้องทำหัวกันออกมา สิ่งดีๆที่เฮาให้ไปสิ่งนั้นจะกลับคืนมาหาตัวเฮาครอบครัวเฮาแน่นอนบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งพี่น้องนะคะ มาแท้นะคะมาแน่นอนนะคะ บาปบุญคุณโทษฮู้กันอยู่ซุหม้องซุบ่อนนะคะ บ่แม่นว่ามือไผยาวสาวได้สาวเอา อานิสงส์บุญจะบ่สนองคนที่เห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวนะคะ ความดีก็คือบุญบุญก็คือความดีนะคะพี่น้อง ให้ซอยกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สิ่งดีๆจะเข้าสู่ตัวเฮาและครอบครัวแน่นอนนะคะพี่น้องค่ะ กะ แอดบ่ได้ว่าเจ้าของดีเด้อค่ะมื้อเช้าแอดจะได้ทำความดีคือ อ่าแมวน้อยตัวหนึ่งค่ะพี่น้องหมาไล่สกรรมจะกินให้ได้เนาะค่ะเป็นหยังเป็นโรคอิหยังน้อเพิ่นว่าโบราณเพิ่นว่าบ่ถือกันคือหมากับแมวนะคะแอดต้องขออนุญาตเด้อค่ะเว้าบ่สุภาพนะคะ ไปห่มหมาเป็นสิบตัวค่ะพี่น้องแมวน้อยอยู่เทิงกกบักหว้า ต้นหว้าก็บ่ผ่านสูงเด้ค่ะพี่น้อง สงสัยจะถูกยองมาแล้วล่ะค่ะ เกียกขี้ดินล้อมอ้อม ขี้ดินเต็มหัวเต็มโตนะคะ ไปนั่งสั่นวกๆอยู่เทิงกกขาอ่ากกหว้าพี่น้อง ต้นหว้าก็บ่ได้สูงพี่น้องคะ เกียกขี้ดินออกลอกขี้ดินฝนตกใหม่มันก็ติดขี้ตมแน่เนาะค่ะ ในขณะที่มดแดงส้มจับตัวแมวน้อยเป็นก้อนเป็นฝูงอยู่ค่ะ แอดจะไปยื้อมือไปซอยก็ย้านเลากัดเนาะพี่น้อง แอดก็เลยไปไล่หมาออกค่ะ ไล่หมาออกแล้วก็หมาส่วนที่เป็นของแอด แอดก็เอาขึ้นมาผูกโซ่ไว้นะคะ พอให้เลาหนีซะก่อนนะคะ แอดไล่หมาหนีมันหมดแล้ว น้ำตาเลาย้อยพี่น้องคะ โอ้ย อ่อนซ้อนสาดเนาะค่ะ น้ำตาย้อยลงคือรู้เรื่องคือขอบคุณนี่ล่ะพี่น้อง แอดสบตากับเลาแล้วคล้ายๆกับว่าเลาขอบคุณค่ะพี่น้อง แอดก็เลยขอเพิ่นว่า ขอแมวเนาะค่ะ ขอพรจากแมว ผู้เพิ่นบ่เชื่อทางนี้เพิ่นผ่านมาหรือเพิ่นจะยืนเบิ่งเนาะค่ะ ห่าลางคนหัวขวนเด้ค่ะพี่น้องเห็นหลายเทื่อแล้วก็บ่เป็นหยังค่ะ ศรัทธาคือความเชื่อเชื่อไผเชื่อมันแอดบ่เครียดให้เพิ่นดอกค่ะ แอดเชื่อสิ่งนี้เนาะค่ะ แอดก็เลยขอพรจากเพิ่นว่า อานิสงส์บุญที่แอดเฮ็ดมื้อนี้เนาะค่ะ ให้ไปตกที่ เอฟ ซี นำแหน่เด้อทั้งตัวแอดนำนะคะ ให้ได้บุญ ให้ได้โชคได้ลาภ ให้เลขตัวเลขของแอดของทางช่องเขานะคะมื้อนี้ เขารัวๆนะคะ เขายาวๆรัวๆเลยเด้อค่ะมื้อนี้บนล่างเลย ให้พี่ให้น้องได้ลุได้โชคได้ลาภเนาะค่ะ แมวน้ำตาย้อยปอกปอกลงดินพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเบิ่งเฮ็ดตาละห้อย ถามว่าแอดอยากเอามาเลี้ยงบ่อยากเอามาเลี้ยงแต่อยู่บ่ได้หมาเรือนแอดหลายนะคะ ขออนุญาตไปสู่แนวทางเลยเด้อค่ะ นะคะ พี่น้องนี่ก็คือแนวทางของน้องต้านะคะ เดี๋ยวตอนสาดพี่น้องคะน้ำตาย้อยปอกๆอยู่ค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเด้อค่ะ เพราะว่าแอดเฮ็ดไปได้ไกลแล้วจนจบแล้ว แอดคลิปบ่บันทึกให้แอดนะคะ แอดต้องมาเฮ็ดใหม่ แอดเมื่อยแอดก็เลยต้องใช้สูตรนี้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่น้องนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็เดินทางมาสู่ท้ายคลิปแล้วก็ต้องกราบขอบคุญขอบคุณเด้อค่ะเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ